อุ้ยแค่ดีๆมัน
ทีเล็กไหนทีเล็กอ้าวทีเล็กกำลังกินใบไม้นี่เอง
Tewnew Channel สวัสดีค่ะรีวิวมารีวิวอะไรเดี๋ยว
วันนี้พี่เมย์กับออนเนจะมาทำอะไรครับ
รีวิว
วันนี้จะมาสร้างสวนสัตว์ให้ไดโนเสาร์กันใช่ไหม โอเคงั้นอาจัดสวนสัตว์เลย ตั้งค่ะพี่เมย์ตั้งไดโนเสาร์เลยค่ะ ตั้งเลยใช่ไหมเนียวตั้งด้วย
หนึ่งสองสาม
ตั้งค่ะตั้งต้นไม้ด้วยค่ะพี่เมย์ตั้งต้นไม้ค่ะ ตั้งต้นไม้
ไดโนเสาร์กินดอกไม้
หนูตั้งไดโนเสาร์ยัง พี่เมย์ตั้งไดโนเสาร์ยังคะ เก่งมากใช่เรียงสวย
แค่ดี
ๆทีเล็กไหนทีเล็กอ้าวทีเล็กกำลังกินใบไม้นี่เองว้าว ดูสิทีเล็กกินใบไม้อยู่ครับ พี่เมย์ล่ะคะ อ้าวตัวจิ๋วกินใบไม้เหมือนกันเหรอ เอาสวนสัตว์เสร็จหรือยัง
กินสีเขียวด้วย
ค่ะสร้างสวนสัตว์เสร็จหรือยังคะ
นี่คือไดโนเสาร์
ค่ะ อันนี้มีปีกเลยอยู่ตรงไหนดี อยู่บนต้นไม้อยู่บนต้นไม้โอเค อยู่ตรงนี้เหรออ้าว โอ้อยู่ตรงนี้ดีกว่า นี่
มัน
อ้าว <laughs> เลี้ยงค่ะเลี้ยง
มันตกใจมาก
ใช่
มันตกใจมากเลย
เอาตัวนู้นละคะเนี่ยตัวนี้ละนอนอยู่เลย
มันนอนหลับ
นอนหลับเหรอ
ตัวเจียวมันง่วง
อ๋อมันง่วงเหรอ
ง่วง
เสร็จหรือยังได้ไหนสวนสัตว์ของเราเสร็จยัง
ก็ยาว
ไหนคอยาวดูสิ โอ้โหคอยาวมาก ไหน
อ้าปากจริง
ครับ
เนี่ยมันกินดอกไม้หมดเลยนะ
อ๋อกินดอกไม้หมดเลยเหรอครับว้าวสวนสัตว์สวยจังค่ะ
มันกินดอกไม้หมด
นี่ก็กินดอกไม้เหรอ ครับ อ๋อวางไว้ตรงนั้นเหรอลูก
อันนี้ดูเหมือนกันเลยนะ
ครับ โอ้ สวยจังเลย
เฮ้ยที่มันกินดอกไม้หมด
ค่ะ
นี่
ว้าวสวยจังเสร็จแล้วเหรอ ไหนดูทีละตัวสิ ว้าวอันนี้โอ้ไดโนเสาร์จิ๋วอยู่ตรงนี้ด้วยอ้าวอันนี้ ไดโนเสาร์บินได้อยู่ตรงนี้ค่ะ
ทำไมกลัวมันนอนหลับ
อันนี้คือ
ลูกเลย
ไดโนเสาร์คอยาวมากเรามาทางออนิวบ้างโอ้ทีเล็กกำลังกินใบไม้ของออนิวอยู่ว้าวสวยจังเลยสวนสัตว์ของเด็กๆ
อุ้ย
ว้าวสวยมากเลย
เบ๊ะเบ๊ะเบ๊ะ
สวยมาก
เบ๊ะ
สวนสัตว์ของเด็กๆสวยมาก
เบ๊ะเบ๊ะมองโคจามากเลย
<laughs>
มันโฆษณา
ค่ะ
จีเล็กจีเล็กกินยากินดอกไม้หมดเลย กินดอกไม้หมดเลยค่ะโอ้กินสีเขียวด้วยกินสีแดงด้วย
เหรอ เออ
มันมีปีกด้วย
มีปีกด้วย
มันมีปีกบินบินบิน
ตัวมีปีกสีอะไรตัวมีปีกสีอะไร
บินบินบิน สีแดง
เก่ง อันนี้สีอะไร
สีแบมบูสีแบมบู
เก่ง อันนี้ล่ะคะ
สีส้มสีส้ม
สีส้มหรือสีเหลือง
ส้ม
ออกสีเหลืองนะ
ออกสีเหลือง
ใช
ไม้สีเหลือง
่ แล้วตัวนี้ล่ะครับ
สีเขียว
เก่ง อันนี้ล่ะ
แตก กิ้งก่า
กิ้งก่าค่ะ <laughs> โอ้ สวยจังเลยสวนสัตว์ของเด็กๆค่ะ ครับ เอากินใหญ่เลยทีเล็กกินใหญ่เลย กินต้นไม้ใหญ่เลยค่ะทีเล็ก ว้าว อร่อยไหม อร่อยไหม กินอิ่มแล้วหรือยัง ว้าว คนก็จะกิน สำหรับวันนี้จบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของน้องๆด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
ฝากกดติดตาม กดไลค์ และ subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับ